อ๋อย้านแบบ
แบบสุขภาพเราบ่คือเก่าเดะ
เออ
แต่ก่อนเราเคยแบบแข็งแรงปานใดแต่ว่าเราเคยเป็นแล้วเราย้านไปเฮ็ด
บ่ไปขายกับข้าวกับหยังนี่กินเฟอบิน
มันก็ได้อยู่แต่บ่มีเงินลงทุน
อ๋อแสดงว่าน้องก็มักค้าขายอยู่นี่เนาะ
เนาะ โดย
หากขาดแต่ทุนอย่างเดียว
แม่
อ๋อเนาะ
คือหนึ่งพันกีบนี่ก็ได้
เออ
ได้สี่ร้อยล้าน
อากาศสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวสีลาดเนาะเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยอ่าก็มาพบพ้อกันในมื้อนี้เนาะบ่าวสีลาดก็ได้มีโอกาสมาถ่ายสาวโสดคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็อ่าได้เดินทางมาเนาะก็ได้มาถ่ายทำอ่ายังบ่ทันรู้จักชื่อเสียงเรียงนามหรอกพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็เดินทางมาไกลพอสมควรเนาะมื้อนี้ก็ก็โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้มาฮอดมาถึงแล้วทางเฮาก็สิได้เข้าไปโอ้ไปล้มเนาะก็อยู่ริมทางพี่น้องเอ้ยได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะก็มารู้จักชื่อเสียงเรียงนามหรือว่าเรื่องราวชีวิตของเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าเป็นคนชื่อจังใดเนาะคือผู้จบผู้งามมีชู้มีแฟนแล้วไปเนาะอ่ะโอ้หลายง่ายห้างเนาะไปโอ้ไปล้มกันพี่น้อง
อ่า
สองสาม
เราต้องเฮ็ดจั่งใดบ่
โอเคมาฮอดมาถึง
เจ้า
อ่าสาว
อ่ากราบ
สบายดี
ขายเลขเนาะ
สบายดี
สบายดี
โดย
โดยสำบายดี
โดย
<laughs> โดย
เอา ขายเลขนี่เนาะ
โดย
เลขลาวออกมานี่
มาอุดหนุนเพิ่น
เจ้า
แม่น
มาเสี่ยงดวงเบิ่ง
แม่นพี่น้องเอ้ย
<laughs> เสี่ยงดวงหรือเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะ
อ่าเฮาก็แล่นมาตามเส้นทางเนาะ
เอาก็ถือโอกาส
เจ้า
ก็เห็นทางน้องเพิ่นก็ขายเลขอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะเฮาก็เข้ามาเสี่ยงดวงก่อนขี่รถก็เมื่อยเลยแล่นทั้งวันมานี่เนาะอ่ะขออนุญาตบาด
แม่น
ตามชื่อเนาะ
คำถามชื่อเสียงน้องเพิ่นเด้อ
เจ้า
ทางทีมงานเฮา
ชื่อหยังเด้ขออนุญาตถามชื่อหน่อยว่า
ชื่อต้อย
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 โดย
อ่าเจ้า
ต้อย
อ๋อ
สาวต้อย
อายุเท่าไหร่เด้เนาะ
อายุ
อายุยี่สิบหกปี
สิบหกปี
สิบหกปี
โดย
โอ้มีครอบมีครัวหรือบ่
ยังโสด
ยังโสดเนาะ
โดย
โอ้บ่ว่าติ
โสด โสดหนึ่งใน
ยังหาบ่ได้
<laughs> เนาะ งามๆปานนี้โสดน้องเอ้ย
เจ้า
อืมครอบครัวมีกันจักคนเด้เนาะ
ขออนุญาตถามครอบครัวก่อน
มีอ้ายมีเอื้อยแล้วก็มีพ่อแม่
อ๋อ
เนาะ
แม่แต่ว่าพ่อแท้อะค่ะ
ผู้อ้ายสร้างครอบครัวแล้วบ่
เสียแล้วมีแต่พ่อน้า
โอ้มีแต่คนหน้าทางเอื้อยอ้ายมีครอบครัวหรือบ่
มีเบิดแล้วเหลือแต่เรา
อ๋ออันนี้เจ้าคือลูกหลาบ่
โดย
อืมลูกหลามูลคอด
บ่ได้เรียนบ่เรียนจบแล้วบ่
บ่เรียนฮอดแต่ป สี่แล้วก็ออก
อืมพออันใดเขียนออก
โดย
โดย
สำหรับอ่าเจ้าบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังบ่นี่เดี๋ยวว่าขายแต่เลขใช่บ่
เราบ่ได้เฮ็ดหยัง
ขายเลข
โดยขายแต่เลข
อ๋อ
อาชีพเฮ็ดหยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
อาชีพ
มีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนายามเฮ็ด้
โอ เฮ็ดนาคือกันเนาะเจ้า
โดย
อ่า
ได้หลายอยู่บ่ข้าวนาไร่นา
หือ
แต่ละปีได้หลายอยู่บ่
ก็บ่ได้ร้อยปลาย
โอ้คุ้มกินอยู่เนาะ
โอ้ บ่ธรรมดา
โดยก็มีกุ้มบ่กุ้ม
โอ
แล้วขายหลายเนาะ
้
บ่ บ่ได้ขายแต่ครอบครัวใหญ่
<laughs> เออ
โอ้ครอบครัวใหญ่
มีแบบ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ยังยังเลย
โอ
อยู่ในนาเตย้น่ะ
โดยโดยโดย
อันนี้เราย้ายออกมาอยู่อยู่พี้
อ๋อเฮือนกกเฮือนเข้าอยู่พุ่นบ่
โดย
เดี๋ยวนี้ย้ายออกมาอยู่นี้
แม่น
จ้าอืมออกมาอยู่แคมทางเนาะ
ออกมาอยู่พี้ได้ประมาณสามปีสามปีปลายประมาณนี้
โอ้ออกมาย้ายมาพี่แต่พ่อแม่เอื้อยอ้ายออกมาอยู่พี่เบิดบ่
โดย
อ๋ออยู่พุ่นน่ะมีแต่ครอบครัวของพ่อใหญ่แม่ใหญ่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็น้าสาว
อ๋อ
น้าสาวน้าบ่าวที่แบบว่าเรือนก็เรือนคนละหลังแต่ว่าอยู่อยู่ในหม้องเดียวกันหั้นเดะ
จ้าจ้าจ้า ก็น้องนี่เรียนจบมาแล้วก็มันยังบ่ได้บ่ได้ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไสบ่
แต่ก่อนเราไปเราไปแล้วเราเป็นรอยเราเราเป็นรอยอยู่ไทยแล้วเรากลับมาแล้วก็บ่ได้ไปเลย
โอ้
ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่
เคยไปอยู่ไทย
โดย
แล้วเป็นร้อย
แม่น แล้วก็บ่ได้ไปบ่ได้ไปเลยก็อยู่บ้านเลย
เออ อ๋อแบบว่าเป็นแล้วก็กลับมาบ้านเรามาเป็นผัวอยู่บ้านเราสิบ่
โดย
นึกว่าหายหายขาดหรือว่าปัจจุบัน
อ๋อ
ก็แบบก็ไปได้มาได้
เราอาจจะ
ก็เฮ็ดอิหยัง
ยืนที่ประจำบ่เมื่อยบ่ซั้นน่ะ
เนี่ยเราออกกำลังกายแล้วนี่นะ
ก็บ่ค่อยเมื่อยเราเมื่อยเราก็นั่ง
โอ
อืม้
เราหาก็ออกมา
ว่าจั่งใดได้ขายดีอยู่บ่มื้อนี้
หาก็ได้ขายให้ซุมเจ้า
โอ้
โอ้ถือว่า
พอดี
หาก็ออกมานั่งขาย
ทั้ง
โอ้หากออกมา
อ่า
โดย
คือ
หากพบแต่แต่ละมื้อบางเทื่อขายก็ได้ขายละได้จักล้านนี่ได้หลายอยู่บ่ฮอดล้านบ่
อือ บ่ฮอดนะ เราหาก็ขายได้สามงวดนี่แหละ
โอ
อ๋อ
้
แต่ก่อนเลาะขาย
หากเริ่มขาย
โดย
เลาะขายในบ้าน
ถือว่ามื้อนี้ก็มาแบ่งโชคให้กันเนาะเราก็โชคดีเราได้ชื่อเป็นคนแรก
โดย
แม่น
เจ้า
เราก็
<laughs>
ขายเราเป็นคนแรก
ก็ได้
<laughs>
อืมก็แบ่งโชคให้กันพี่น้องเอ้ย
ถือโอกาสถ่ายรู้จักชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเลยเนาะ
โดยมาแล้วเราก็ได้ได้ขออนุญาตถ่ายทำเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ก็น้องบ่ได้คิดอยากไปหาเงินหาคำอยู่ไทยอยู่หยังบ่คือว่าไปต่างประเทศ
อยากไปแต่ก็ย้านเฮ็ดเวียกบ่ได้
อ๋อย้านแบบ
แบบสุขภาพเราบ่คือเก่าเดะ
โอ
แต่ก่อนเราเคยแบบแข็งแรงปานใดแต่ว่าเราเคยเป็นแล้วเราย้านไปเฮ็ดเวียกบ่ได้
้
ก็เลยบ่กล้าไป
อ๋อ
เจ้าไปกินหยังคือว่าจั่งเป็นซั้น
บ่รู้มัน
หรือว่ากินหยังผิดบ่หรือว่าจั่งใด
เราก็บ่รู้กันอยู่ๆมันก็เป็นแบบว่า
เป็นกะทันหันขึ้นมาเลย
เราก็ปกติ ปกติแล้วมันตื่นเช้ามานี่มันปวดแข้งปวดขามันก็เป็นมาเลย
โอ
อ๋อ
มันก็ค่อยๆเป็น
้
บัดนี้ไปกวดแล้วเพิ่นว่าเป็นหยัง
ไปกวดอยู่ไทย เขาว่าเส้นประสาทอักเสบ
โอ้เป็นเส้นประสาท
เส้นประสาทอักเสบ
แบบเปรียบเป็นรอย
โอ้
มาบ้านเราก็มาปัวอั่นหมอลาวนำเนาะแล้วก็เราก็ไปปักเข็ม
อืมหมอเป่าหมอหยังเนาะ
โดย มาทำอิฐเราน่ะเราเหลืองนำใดเราเป็นเหลืองๆ
เออ
แล้วบัดนี้เราไปปัวหมอลาวก็เซาเซาเป็นเหลืองอีก
จ้า
โอ้
เราเหลืองคือขมิ้น
คือ
แล้วเราก็ปัว
คือว่าอันปัจจุบันนี้น้องก็บ่ได้มีอาชีพหยังแบบอาชีพเสริมบ่บ่ได้เฮ็ดหยัง
เฮ็ด เพราะว่าเราเฮ็ดบ่ได้นะ
เราขายเลข
เออ
เรา
ว่าเจ้าเฮ็ดหนักๆบ่ได้เนาะ
บ่กล้าไป โดยบ่กล้าไปเฮ็ด
เพื่อนแคมทางไว้นี่ส่งสิขายแบบว่าเป็นห้านแบบอาหารบ่เปิดขายกับข้าวกับหยังเนี่ยเป็นเฟอเป็นหยัง
มันก็ได้อยู่แต่บ่มีเงินลงทุน
อ๋อ
อืม
ก็คือว่าถ้าเฮามาเฮ็ดห้านอยู่นี่ก็มันก็วิวงามแล้วเนาะคนมาเนี่ยก็สิแวะกิน
แม่น
อันนี้ห้านขายหยังฉันนี่ขายเลขอยู่บ่
เนี่ยมันอยู่นอกมันหยังเนี่ย
แต่ก่อนเราขายอั่นขายเครื่องธรรมดาเด้อขายข้าวโพดขายนั่นขายนี่ขายทุกอย่างมี
ล่ะวะ ขายหน่อไม้
โอ
หยังขายก็ขาย
้แบบรับขายรับมาขายบ่เป็นหน่อไม้เป็นเครื่องป่าเครื่องหยังเนี่ยเนาะ
โดย โดย แบบ แม่นถ้าถ้ามีคนหามาให้ขายก็ขายแบบมีพี่อ้ายมีหยังแต่ก่อนเราหามาขายแล้วก็ขายให้กับเราก็ขายเครื่องนำ
อ๋อ แสดงว่า แสดงว่าน้องก็มักค้าขายอยู่นี่เนาะ
โดย
หากขาดแต่ทุนอย่างเดียว
แม่
อ๋อหาซะเนาะหาอัน เอฟ ซี ผู้ใหญ่เพิ่นมาลงทุนให้พี่น้อง <laughs> ไปอยากลงทุนให้น้องเนาะติดต่อ
เออ
เออ
มาพี่น้องเอ้ย
แม่น
เราตรงนั้นเลยว่าไง
อ่า เอออ้าวตรงๆเลยแหละเนาะ
เจ้า
<laughs> กลายเพิ่นคุยกันเองดอก
โอ
เออก็คือ้ว่าทางเฮาก็สามารถถ่ายทำน้องเนาะขออนุญาตพี่น้องเอ้ยมันมีเสียงรถเนาะเนาะเฮือนนอกเพิ่นก็ติดอยู่ทางด
แบบ
ทางแม่น
เออทางใหญ่ว่าซั่นเนาะ
ำโดยก็
รถเที่ยวตลอด
มีเสียงรถรบกวนแน่เป็นบางช่วงเนาะ
เจ้า
โดยก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยบางก็บ่ได้ยินทางทีมงานเฮาก็บ่มีไมค์จักคน <laughs> เออยังบ่พร้อมเพรียงทางเฮากันเนาะอ่า
แม่น
โดย
ขออนุญาตบัตรคำก็คือว่าทางน้องเพิ่นนี่เฮาก็มาถ่ายทำมานี่กันเนาะก็เพื่อว่าเฮายังจุดประสงค์ของเฮาก็คือว่ามาถ่ายทำนี่แหละเนาะก็คือว่าให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นหรือว่า เอฟ ซี เฮาอยากโอ้อยากลมกับน้องเพิ่นเนาะ
โดย
ดมได้บ่
ได้
โอ
เอ้เด้เนาะก็เพิ่น
้ เนาะเพิ่นก็โสดเด้
ลมเออหาแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ถ่ายแบบเปิดใจเด้เนาะ
<laughs> เจ้า
น้องนี่ก็ก็เรื่องของน้องเองเนาะถ้าว่าเพิ่นอยากพูดอยากคู่อยาก
โดย อืม
โอ้ลมกับน้องเพิ่นว่าซั่นซะ
โดย
แม่น
ก็ให้ติดต่อมาทางช่องเฮาเนาะ
โดย
เจ้า
หรือว่าเฮาเอาเฟซเอาหยังให้แล้วก็ให้เพิ่นคุยกันโดยตรงเลย
โดย
โดย
แม่น
ก็เรื่องความฮักความหยังเฮาก็บ่เกี่ยวเพราะว่าเฮาก็สิบ่รับผิดชอบในส่วนนี้
โดย เจ้า
เนาะถ้าว่าโอ้ลมกันไปแล้วเนาะถ้าว่าน้องเพิ่นว่าลงเอยกันแบบฮักมักกันแล้วก็แล้วแต่คนสองคนเรื่อง
อืม
เจ้า
ความฮักทางเฮาก็สิบ่รับผิดชอบและบ่รับประกันหยังให้เ
แม่น
โดย
โดย
พราะว่าเฮามาถ่ายทำน้องเพิ่นเฉยๆเนาะ
เจ้า
เพราะว่ากับชีวิตของน้องเพิ่นเฮาก็ได้ส่วนถามไปแล้วเนาะ
เจ้า
แต่ว่าอาชีพเพิ่นก็คือว่าบ่มีอาชีพส่วนตัวแหละเนาะ
โดย
ก็คือน้องก็
มีแต่ขายเละเท่านี้
อ่าขายเลขนี่ก็พอได้ใช้
โดยพอได้ใช้อยู่
อืม
โอ้
โดย
แต่มันบ่หลาย
บ่หลายเนาะ
อันว่าหลังจากมื้อมื้อใดเลขบ่ออกเลยเจ้าสิขายเลขเจ้าสิขายจังซี่เลขเวียดบ่
โดย ก็บางบางคนก็เขาขายเลขแบบเขาก็ซื้อในเรือน
โอ
บางคน้เขาก็บ่แต่ก่อนเราขายน่ะเราเลาะขายน่ะบางคนเขาโทรมาซื้อในโทรศัพท์
โอ้
เขารับแต่เดี๋ยวนี้เขาบ่รับ มันบ่
เป็นหยัง
อ๋อ
สะดวก มันบ่สะดวกไปแบบบ่มีรถบ่มีหยังไปเด้เฮาก็
โอ้
อ๋อในรถรางก็บ่มี
แม่
โทรซื้อบัดเงินบ่จ่ายเนาะ
เอ
นะก็ว่า
แบบแบบส่งมาเอาหั้นนะ
อ
โอ้ส่งบ่ได้บ่
แม่นมันส่งแล้วแบบ มันต้องไปเก็บเงินคันเราบ่ไปเก็บเงินคือเราบ่มีชุดแล้วเราบ่มีเงินส่งแม่เด้
บ่มีทุนเลยบัดนี้
โอ
มันสิลุกมา
เราต้อง
้
แล้วเนาะ
ส่งตลอดโดย
โดยๆ
เฮาบ่ได้ตั้งอันนั้นไว้เนาะเปิดแบบตั้งแอปไว้โอน
อืม
แอปไว้กับมันคนบ้านนอกเรามันสิมีบ่
เงินน่ะนะ วันนอกเฮามันบ่มีเนาะมันบ่มีคู่คน
แอป
มันบ่มีบัญชีนี่เนาะ
บ่มี
<laughs> แม่น
บ่มีเรามี
มีแต่เฮาแล่นไปเก็บเอา
บ่ผู้เขาสิชื่อบ่มีบัญชีเจ้าเด้อบ่มีบัญชีที่ว่าเงินโอนน่ะเนาะ
เออคิดว่า
ส่วนหลายมันนอกเราบ่อยากมีปานใดดอกบัญชีมีก็
อืม
ไม่ใช่
เป็นบางท่าน
ไม่ใช่
อันพวกที่ว่าสิมาสั่งซื้อนำเจ้าอะนะ
ตามบัญชี เวลาซื้อเจ้าน่ะเจ้าเอาอัน
คิดว่าคนเฮาบ่
คิว อาร์ code ให้
เออคิว
มีคือกันแหละในโทรศัพท์เรา
อาร์ code เออแต่ว่าแต่พวกสิซื้อนำเจ้านั่น
แต่เราต้องเฮ็ด อ๋อ
พวกสิซื้อนำเจ้าน่ะบางทีเพิ่นก็บ่มี
บ่มีเพิ่น
โดยบาง
เออ
บ่ได้ตั้งนั่นแหละ
คนบ่ส่วนน้อยอะบ่มี
เออเจ้าก็
โดยแม่
เอ้ยส่วนหลายบ่มีแต่น้อยอะมีอยู่
ต้อง เออ เจ้าก็ต้องได้แล่นไปเก็บเอาเอง
แม่
เนาะวันนี้แหละการไปเก็บนี่ก็มันบ่สะดวกสบายเนาะ
โดย
ก็คือว่าบ่มีทุนสู้เนี่ยเนาะ
โดย
อ๋อเออใช่คือว่ามื้อนี้ก็ได้ผ่านข่าวมาพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้อุดหนุน
ช่วงแม่นช่วงเที่ยงๆ
ทั้ง
ซื้อช่วยเพิ่นเนาะ
เรามาก็เนาะลุงใหญ่บ่ฮู้ว่าเพิ่นกินข้าวกับหยังเด้มื้อนี้
เจ้าเจ้า
ยังบ่ทันได้กิน
หนูน้องท่านกินข้าวเด้อ
เอ้า <laughs> ทันได้กินข้าวอยู่
เออเที่ยงเนี่ยเนาะ
อืม
มาโอ้ลมอีกจักเล็กจักหน่อยเนาะ
เอ้า
อืมก็เราบ่อยากรบกวนทางเพิ่น
เจ้าหน้าเจ้าหน้าที่เนี่ยทาง
ก็
เก้านาทีแล้ว
หาก็ได้
อ๋อ
เก้านาทีเนาะ
ไว้ชื่อเลขช่วยเพิ่นแล้วบ่นี่
ซื้อเลยแหละว่าสิซื้อเลข
แม่น
เจ้าสิเอาเลขหยังซั่น
จังว่าอยู่นี่ให้อัน
ก็คือหนึ่งพันกีบนี่ก็ได้
เนาะ รุ่นเบิ่ง
ได้สี่ร้อยล้าน
สี่ร้อยล้านบ่
โอ้
โอ้ย
โอ
ถึงหก
อ้า
้
โต
วบาทนี่พี่น้องเอ้ย
แต่งเมียได้เด้อสี่ร้อยล้านลุงใหญ่
แม่
เนาะ
แม่น
สบายเลย
ได้ฮอดสิบคน
โอ
อ่าเราว่าบ่ได้เอาสิบคนพุ่นน่ะ
้
อืม
หนึ่งพันกีบได้สี่ร้อยล้านเนาะ
บัด
เจ้า
อันนี้ก็คือคือแบบว่าเฮาเลขตัวนี้เฮาเลขรัฐบาลเฮานะ
ถ้ามันถึกเด้
โดย
เดี๋ยวถือบ่ถือเฮาก็ซอยรัฐบาลเฮาเนาะ
โดย
แม่น
แม่นพี่น้องเอ้ยถือบ่ถือเฮาก็แบบว่าสนับสนุนซอยกันเนาะ
ช่วย
เรื่องละเรื่องละ
ผู้เล็กผู้น้อยๆพี่น้องเอ้ยทาง
บ่สนับสนุนช่วยอ่าน้องเพิ่นนี่แหละน้องสาวเพิ่นแหละ
นั่นแหละ เนาะเฮาก็คือว่าเลขก็มัน
เรื่อง เรื่องเลขนี่
ถือกฎหมายอยู่แล้ว
เออถือกฎหมายอยู่ห่างบ่อยากแนะนำให้ดิดปานใดมันการพนันเนาะ
เออก็บ่แนะนำให้ดิ้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะเฮาเข้ามาก็เพื่อหยังเพราะว่า
เจ้า
ให้รุ่นสี่ร้อยล้าน
น้องเพิ่นก็นั่งขายเลขอยู่นี่เนาะ
โดยชื่อช่วยเพิ่นเนาะ
เฮาก็เล่นผ่านมาเฮาก็สัมภาษณ์น้องไปเฮาก็สิช่วยเพิ่นเนาะ
โดย
โดยสนับสนุนน้อง
แม่น
โดยสนับสนุนน้อง
เพิ่นนะ
แล้วอ่าทางเฟซทาง
เพิ่น
LINE ของเพิ่นนี่ก็เล่นอยู่แล้วอะเนาะ
เล่นอยู่
เล่นบ่
ไลน์ก็เล่นเฟซก็เล่น
เล่นเฟซแล้วก็
ไลน์ดิ
แอป TikTok เล่นอยู่แต่มันบ่ค่อยมีคนปานใด
โอ
เล่นแต่เฟซเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวก็มีซั่นน่ะ
้
โดย
โดยโดยโดย
เดี๋ยวก็มีชื่อแม่เจ้าสิเอาเลขหยังน่ะ
ทางเฮาก็ยังบ่ฮู้คือกันเด้อ <laughs> เพราะว่าเฮา
ว่าจบคลิปจบคลิปก็จึงชื่อบ่หรือว่าจังได
โดยเพราะว่าเฮาก็บ่เคยซื้อ
สุ่ม สุ่มมั่ว
นะซุมมั่วลองเบิ่งเพื่อฟุกใบแดง
เลขจักเทื่อ เพื่อดวงดีบ่
เพื่อดวงดีซุมมั่ว
อ่ะเอามาลองเบิ่งอยู่ซะ
หนึ่งพันกีบก็ได้
เอาเอาหนึ่งพันกีบบ่
บ่แล้ว
บ่แล้ว
เอาสิบสองพันโลด
เกี่ยว เกี่ยวหนึ่งพันกีบแล้วสิ
อีกสองพันฮะ
โดย
ซื้อนะ
สิบสองพันว่ะ
สิบสองพัน
อ๋อ
สี่ร้อยล้าน
สี่ร้อยล้านบ่
โดยสี่ร้อยละ
อืม
อันสมมุติว่าถึกสี่ร้อยล้านนี่อย่าลืมแบ่งกันเด้อเนาะ
อืม
มานำกันเด้
บ่เมื่อ
แม่นแม่นแม่นสี่ร้อยล้านอยู่
อืมคนคนละล้านกันยังใครเนี่ยเอ้า
สี่ร้อยล้านจุข่อย
โอ้
ค่าน้ำมันเจ้า
ถึกสี่ร้อยล้านเฮามาจัดงานอยู่นี่ได้อเฮา
ช่วยงานแต่งบ่จากงานยังเจ้าอ่ะ
<laughs> บ่ งานฉลองเฮาซื้อถึกเนาะเพิ่น
โอ้ จากงานแต่ง
อ่าพี่น้องเนาะเฮาเข้ามา มื้อนี้ก็เข้ามาพ้อน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮาก็อุดหนุนน้องเพิ่นก่อนเนาะ
นี
เจ้า
่
หากแต่ว่าจักแนวใดเนาะเบิ่ง
ขอบใจเด้อ
มันมีได้อย่างแนวใหญ่เบิ่งอยู่
มาลุ้นกัน บ่ฮู้คือกัน
เบิ่งอ่ะเบิ่งอ่ะ
แล้วเฮาสิบอก
ก็
เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้แหน่เลขมีเลขอย่างแหน่
แบบว่า เราถ่ายมันเนาะ
เอาเอาตัวท้ายมันน่ะ
เอาเอาแต่แต่ท้ายเนาะ
แมวแล้วก็เล็กนาค แมวป่าเล็กนาคน้ำ
โอ้หลาย
เสือ แมวบ้าน มีหมูแล้วก็มีแมงมุม
อ้าวคำชื่อแบบนั้นก็ได้อยู่บ่
มีกระปู
บ่ได้แล้วมันต้องถูกเบิดหกตัว
มีนาคมี
หลายตัวชัดอยู่เด้เนาะสมว่ารวมหมู่เนาะรวมหมู่
ลิน มีเล็กลินนำแต่มันบ่มีของเฮานี่มันบ่มีอัน สุ่มน้ำน้ำสัตว์ซะบ่น้ำสัตว์บ่มีของ
โอ้รุ่นนี้บ่มีศูนย์น้ำชัดเนาะ
อืม
นะพี่น้องเนาะ
โอ้
อันน้ำสัตว์บ่มี
โอเคสิบสองนาทีครับ
เอออ่ะโอเคเนาะเฮาก็สิพอสมควรเลยพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่ซั่นเนาะ
เจ้า โดย โดยครับพอกินข้าวเที่ยงเนาะ
ทางเฮาบัด เออทางเฮาบัดแล่นมาบัดเรียบร้อยแล้ว
เจ้า
อ่าก็มารบกวนน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ขอบมกขอบใจเนาะที่แต่ให้ทางเฮาถ่ายทำเนาะลุงใหญ่
อ่า โดย โดยขาดบ่ได้
เจ้า
ก็ได้มา
ก็คือขอมกขอบใจน้องเพิ่นนี่แหละเนาะที่ให้ทางทีมงานเฮาถ่ายทำแล้วก็ขอมกขอบใจทาง
โดย
เอฟ ซี ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ถ้าว่าอยากติดต่อหรือว่าอยากโอ้ลมกับน้องเพิ่นก็ทางเฮาก็ ยินดีเนาะ อ่า สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสำบายด
สบายด
สีบายดี
ี
โดย
สบายดี แม่งโทรศัพท์เจ้าคือ